ไปดูกันค่ะ พืชกินผล เราต้องตัดใบ หลังจากตัดใบแล้วจะออกดอกออกผลจริงไหม หลังจากที่ได้ตัดแต่งกิ่ง และตัดใบของยอดมะนาวออกไปนั้น บำรุงด้วยปุ๋ยสูตร 15 15 15 ต้นมะนาวก็ได้แตกยอดใหม่ ตามด้วยออกดอกออกผลตามมาจริงๆด้วย ใครที่ต้นมะนาวมีแต่ใบไม่ออกดอกออกผล ก็ลองไปทำตามวิธีนี้กันดูได้เลยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ